ไม่ ดังลูก ขอ เงี้ยมัน อันนี้เอาโควิดไป
ขอขอบคุณคุณครู และทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ที่มาแนะแนวให้ เพื่อนๆได้ฟังครับ เป็นแนวทางให้ทุกคนแนวทางการคัดเลือกเข้า คณะต่างๆครับ
ก่อนนะครับ เข้าไปดูในมอก่อน Facebook ก็จะเอาไว้ติดตามข่าวสารนะครับ ติดตามข่าวสารหรือแจ้งปัญหาก็ได้นะครับ inbox เข้าไปไปกรุณารับด้วยนะครับ ก็รหัสเขารอตอบอยู่อาจจะขอข้อมูลน้องไป แล้วก็สมัครได้เลยนะครับ แล้วก็จะส่งส่วนด้านล่างสองอย่างด้านล่างก็คือเป็นช่องทางคือส่วนตัวคือติดต่อด้วย นะครับ
เคยลองไหมเคยลองอยู่ดีไหม ไอ้เสียงตรงไอ้เสียงตรงเนี้ย เดี๋ยวตอนนี้สาธารณสุขเราเนี่ยรับสายทั่วไปแต่ตอนนี้ เดี๋ยวหมดคณะมนุษยศาสตร์ไปหน้าความสามารถของเธอถ้าเธอไม่ไหวจริงต้องคุยเขาตรงๆเขาก็จะไปอัดวิชาชีพแทนเพื่ออะไรฮะเพื่องาน อ่ะคราวนี้